สวัสดีครับ 659,000 บาทครับ เพิ่มเติมนิดนึงคือเหลือแค่คันเดียว จองก่อนได้ก่อนนะครับสำหรับ คุณผู้ชมท่านใดที่กำลังสนใจรถกระบะตอนเดียวใช้งานในเชิงพาณิชย์ และบรรทุกหนักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในช่วง 4 ตันกว่าถึง 5 ตัน มันต้องเป็นเพลาลอยถูกต้องใช่ไหมฮะ เพราะนั้นในเดือนกรกฎาคมนี้ ควรที่จะจับจะจองจะล็อกจะเอาจะจัดจะรับกลับบ้านไว้ได้เลยนะครับ นี่คืออีกคันหนึ่งที่เราเคยได้มานับครั้งได้และสวยเป็นอันดับต้นๆของประเทศเลยนะฮะ แนะนำคันนี้นิดนึงครับ ISUZU DMAX 3.0 ตัว S ปี 2022 สีเทาแลมโบ สีกระแสนะฮะ สวนกันไปเลย กระแทกกันไปเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเรามีเข้ามาตอนแรกอ่ะคือจะเป็นเรียกว่ายังไงนะ คู่ดูโอนะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่แล้วคันหนึ่งแต่ว่าอีกคันหนึ่งมีลูกค้าเก่า รับรถไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเราคัดเพลาลอยมาเนี่ย พี่ๆครับทราบไหมว่า มันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนะ กับการที่เรามี การเลือกซื้อเพลาลอยหนึ่งคันเนี่ย แล้วมันจะไปตอบโจทย์โดนใจกับคนที่ต้องการเพลาลอยใน step แบบไหน อันนี้มันก็ต้องมาดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่ง สมมุตินะ มี 14 มิลเสริมปนกับตัวของเดิมกับ 16 มิลเสริมปนกับตัวของเดิม พี่จะเลือกอะไร ส่วนมากเขาจะมองเป็น 16 มิลนั่นคือเป็นตัวแหนบหนาไว้อยู่แล้ว ถูกต้องไหมครับ อันนี้เราพูดแบบตามตรง เพราะว่าหลังจากที่เราได้มีตัวรถมาค่อนข้างจะหลากหลาย และก็ช่วงล่างที่ไม่ได้เป็นเหมือนกันทั้งหมด เราก็ลองสังเกตดูพฤติกรรมของลูกค้า ดูการสอบถามของลูกค้า ดูการ ดูของลูกค้า เพราะนั้นอันนี้คือคำตอบที่มันง่ายมากฮะว่าเราจะเอารถเข้ามาหนึ่งคันเนี่ยที่เป็นตัวเพลาลอยเนี่ยควรจะมีแบบไหน และถ้าเกิดเข้ามาแล้วเขาจะตรงสเปคกับที่เขาต้องการหรือไม่ เพราะนั้นตรงนี้คือมันตีโจทย์แตก นะครับ ตัวนี้จองเลย 300สำหรับในเดือนนี้ไม่ต้องคิดมากนะครับ ถูกกว่าออกห้างป้ายแดงอยู่แล้ว 100% เต็มๆ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับตัวป้ายแดงเนี่ยต่างจังหวัดอ่ะบอกเลยว่าน้อยที่ที่จะมี ไม่ใช่ว่าอีซูไม่มีนะฮะอีซูมี แต่การที่จะเอาตัวรถอีซูเพลาเดิมเนี่ยไปเสริมใส่เป็นตัวเพลาลอยคือมันไม่มี เราต้องดูว่าถ้าเกิดในเรื่องของตัวงบราคาเนี่ยอย่างอันมีการเปรียบเทียบนะ อันซื้อรถหนึ่งคันเนี่ยอันบวกเพิ่มในยอดจัดไปแล้วลดราคาเกือบ 700,000 ต้น ไหนจะดอกเบี้ยไหนจะยอดผ่อนนู่นนั่นนี่เอาแน่นอนฮะเราไม่ต้องเสียเงินดาว เพราะว่ามันสามารถบวกในยอดจัดไฟแนนซ์ได้ ถูกต้องไหมครับ แต่ ถ้าเกิดมีรถเพลาลอยที่ขายในราคาเดียวและควรที่จะเอาอะไรไปบวกเพิ่มในยอดจัดนั่นคือตัวประกันอันนี้คือมันคุ้มกว่ากันอยู่แล้วแน่นอนตรงตัวเลยไม่ซับซ้อนนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราเลือกตัวรถเปล่าบวกกับช่วงล่างไปเพิ่มในยอดจัดไฟแนนซ์หรือเราจะเอาตัวรถที่มีเพลาลอยอยู่แล้วเอาประกันที่เราไม่อยากเสียเงินเพิ่มไปบวกเพิ่มในยอดจัดไฟแนนซ์แบบไหนดีมากกว่ามันก็ต้องบวกประกันอยู่แล้วถูกต้องใช่ไหมฮะเพราะว่าราคามันไม่ได้มีการเพิ่มเติมมันไปเพิ่มในยอดผ่อนเพียงแค่600กว่าบาทต่อเดือนแค่นั้นเอง ง่ายๆนะฮะเครื่องเดิม ไม่มีไล่ข้างไม่มี remap ไม่มีอุด EGR ใส่กงพ่วงไม่มี มีเปลี่ยนท่อ นะครับ สำหรับตัวนี้นี่ก็ ABS ต่อตรงเลยนะฮะไฟ ABS ไม่มีโชว์ไฟเครื่องไม่มีโชว์นะครับกรองอากาศก็จะมีการเช็ครายละเอียดให้แล้วตัวแบตเตอรี่ก็ยังเหลือไฟแบบเต็มๆนะครับอันมีเครื่องมือนะเช็คไฟแบตเตอรี่เนี่ยไม่งั้นเราไม่สามารถพูดได้นะครับน็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะฮะตะเข็บด้านหน้าตะเข็บด้านข้างแก้มซ้ายแก้มขวาน็อตซอกในค้ำฝากระโปรงนะครับคานบนคานล่างสวยกิ๊บเลย warranty ศูนย์เหลืออยู่แล้วเต็มๆนะครับสำหรับในคลิปเนี่ยอยากจะพูดแบบนี้ นั่นก็คือสิ่งที่ได้มีการเรียนให้ทราบกันไป ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่อยู่ในกรุงเทพหรือว่าจะเป็นคุณลูกค้าอยู่ในต่างจังหวัด นะฮะจริงๆเนี่ยถ้าเกิดอย่างสมมุตินะครับ เราอาจจะเป็นอาชีพที่คิดว่าคนไม่ค่อยให้ความสนใจกันเยอะ นั่นคือเกษตรกรหรือว่าเกี่ยวกับปศุสัตว์และกลัวว่าสมมุติว่าจะออกเพลาลอยไม่ได้อย่าเพิ่งไปกลัวนะครับ ถ้าเกิดคุณเลี้ยงแพะคุณเลี้ยงวัวคุณเลี้ยงแกะ คุณปลูกสตรอเบอรี่คุณปลูกทุเรียนคุณมีไร่เงาะคุณมีไร่ลำไยอะไรอย่างพวกนี้ลองมาคุยกันดูก่อนได้ นะครับอันนั้นเนี่ยมันจะมองว่าเป็นในเชิงธุรกิจส่วนตัวก็ดี แต่มันก็ต้องมีสิ่งที่มันจะขับเคลื่อนให้กับธุรกิจส่วนตัวของเราเดินหน้าในการขนส่งโลจิสติกได้นะครับ ส่วนก่อนส่งมอบก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับก่อนที่จะมีการส่งมอบถึงมือให้ เพราะนั้นเนี่ยในก่อนการจัดไฟแนนซ์เราสามารถเช็คตัวรถได้ก่อน1ครั้ง 2 ในวันที่มีการก่อนรับรถเราสามารถเช็คตัวรถได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือในอย่างแรกถ้าเกิดจะไปทดลองขับตัวรถด้วยได้ ตัวเนี้ยเบรกมือมันหย่อนนะครับอันนี้เรียนให้ทราบตามตรงเพราะว่าก่อนหน้านี้เขามีการตั้งมาไม่ดี ตั้งมาไม่เฟี้ยวอ่ะ แต่ถามว่าที่ไหนนั้นอันนี้เราไม่รู้ และเราก็จะไม่พูดถึงอีกแล้ว แต่ที่เราได้มีการบอกนั่นคือเราเรียนให้ทราบกันแบบตามตรงว่า อย่างใน อดีตรถไปทำร้านไหนเราไม่ทราบเราไม่รู้ตั้งเบรกมือที่ไหนอันนี้เราไม่รู้ นะครับแต่เราต้องดูในปัจจุบันว่ารถอยู่กับที่ไหนแล้วเบรกมือมันเป็นยังไงและเราจะมีการแก้ไขหรือไม่นี่คือในปัจจุบันเราต้องมองในปัจจุบันเพราะนั้นอันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราจะข้ามไม่พูดในเรื่องตัวเบรกมือได้ไหมได้นะ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่บอกให้เรียนทราบตามตรงว่ามันเป็นแบบนี้และเดี๋ยวเราจะมีการแก้ไขให้นะครับส่วนตัวล้อเนี่ยเป็น RE30 สีเทาเกร ยางจะเป็นแก้มหนา 255 50 R18 นะครับ หลายคนเนี่ยกังวลไหมว่าถ้าเกิดยางแม็กคู่หน้าใส่ยางแก้มหนาพอเวลาบรรทุกหนักมันจะเตี้ยต่ำลงมากังวลหรือเปล่าถ้าเกิดกังวลและเคยใช้เป็นตัวสเต็ปยางบางมาอยู่แล้วเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนได้นะหลายคันสับ ISUZU DMAX เราจะใส่เป็นตัวยางหนาแบบนี้ก็เพราะว่าคือมิติตัวรถในช่วงของโป่งซุ้มล้อเนี่ยคือมันไม่ได้เหมือนเดิมถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเป็นโฉม 18 19 ใส่ยางหนาแบบนี้ปุ๊บ มันจะล้นออกมาและดูไม่สวยควรที่ใส่ยางบางมากกว่าแต่ถ้าเกิดอย่างบางท่านอาจจะดูแล้วว่าเฮ้ยแบบนี้ใส่เป็นตัวยางบางดีกว่าหรือว่าเป็นตัว SSR ดีกว่าเปลี่ยนได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับมันมีการตัดสปริงมาอยู่แล้วนะฮะถ้าเกิดหน้าเตี้ยแบบนี้แล้วก็คอกจะเป็นตัวแซมเลดไดสีมือหนึ่งมือสองติดรถมาเราก็คงไม่ได้เก็บไว้หรอกนะครับ ถามว่าเอาเก็บไว้ก็ไม่สามารถทำประโยชน์อะไรให้แก่ตัวรถหรือว่ากับเราได้ เอาไปเก็บทำสีทำรายละเอียดใหม่มันก็ไม่ใช่ นะฮะเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอย่างสมมุติบางหลังมีติดรถมาเนี่ยเราก็จะมีการขายเทิร์นและเอาตัวหลังใหม่มาใส่ให้กับตัวรถคันนั้นๆนี่คือข้อเท็จจริงนะฮะดูด้านในกันสักนิดหนึ่งภายในก็จะเป็นแบบเดิมๆเลยนะครับ อันนี้อาจจะเป็นข้อเสียง ISUZU นะ ออปชั่นมันน้อยไปหน่อยมันควรที่จะมีให้เทียบเข้ากับ Revo หรือไม่งั้นเอาตัว LDA มาใส่กับรถหัวเดียวทั้งหมดจะเป็นอะไรที่ดีมาก ในอนาคตเนี่ยน่าจะมีแน่นอนแต่ถ้าเกิดปี 22 ล่าสุดตอนนี้ยังไม่มีนะครับ แล้วก็อีกอย่างอ่ะถ้าเกิดอย่าง ISUZU มันใส่จอทัชสกรีนเหมือนตัว LDA ให้นะและ Apple CarPlay ไร้สายนะโหสุดยอดถือว่าสุดยอดนะครับเครื่องไม้เครื่องมือแม่แรงยางอะไรก็จะอยู่ในฝั่งตัวเบาะเฮ้ยหลายคนหาไม่เจอนะ สำหรับเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ย ฝั่งเนี่ยจะเป็นตัวเครื่องมือหลังเบาะฝั่งนั่งข้างคนขับ แต่ถ้าเกิดเป็นหลังเบาะคนขับจะเป็นแม่แรงมันมีการแยกตำแหน่งกันแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวปี 18-19 มันจะอยู่ในฝั่งเดียวกันถูกต้องไหมฮะกระบะมีการถอดนะครับถามว่าถอดเพื่ออะไรดามบนดามล่างสำหรับคนที่มีข้อมูลเกี่ยวตัวรถเพลาลอยก็จะทราบ สำหรับอย่างคนที่ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถเพลาลอยก็น่าจะไม่ทราบเพราะนั้นเราพูดแบบโดยรวมไปเลย ถอดกระบะเพื่อมีการดามบนดามล่างเพื่อความแข็งแรง นะครับมันจะเห็นได้อย่างก็คือตัวแม็กไลเนอร์เนี่ยมันจะไม่ค่อยได้เรียบอะไรมากแต่ก็ไม่ได้ปูดเป็นหลังเต่าเป็นภูเขาเป็นหลังอูฐหรือว่ามันนูนขึ้นมา ถ้าเกิดมันนูนขึ้นมาเยอะก็ต้องมีการเก็บรายละเอียดครับ ไม่งั้นพอเวลาวางตะกงตะกร้าเนี่ยมันจะมีปัญหา ตัวนี้ใส่แม็กกระทะลายล้อเวลของ Giant ขอบ 15 นะครับพร้อมยางมิชลิน XCD ปี 2023 22575 R15C เบิกใหม่เลยส่วนสำหรับด้านท้ายเนี่ยนะฮะ ฝาท้ายเดิม นะครับ สีสวยกริบเลยไม่มีด่างนะ โคมไฟท้ายก็เป็นตัวธรรมดาไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติกันชนท้ายมีนะครับคันนี้ก็จะมีเป็นเลเซอร์เขียนว่าช่างตั้มเพลาลอยซิ่งนะครับตัวนี้ความยาวเสื้อเพลาเนี่ยจะอยู่ประมาณ31มันจะมี2ขนาดที่ส่วนใหญ่มีการเลือกใช้กันนั่นคือจะเป็นตัว31กับ32 31เนี่ยจะเป็น Isuzu กับ Revo ส่วนถ้าเกิดอย่าง32เนี่ยจะเป็นนาวาร่า เป็น Ford เป็นมาด้าเพราะว่าอย่างตัวรถมันมีขนาดที่มันใหญ่กว่านะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นแหนบ16 มิล5แผ่นสำหรับตัวชุดล่าง โช้คไขว้กันฝั่งละ3ต้นนะฮะตรงเตงบุ้นเหล็กแบบสั้นนะครับแล้วก็ สกี เต้าแหนบ สันแหลกนะฮะมีมาให้ครบนะครับตัวล็อกนงล็อกแหนบมีเจาะหูแหนบไหมตัวนี้ไม่ได้มีเจาะหูแหนบมาส่วนคันนี้เนี่ยจะเป็นเพลาลอย TCPY ในดรัมเนี่ยนะฮะ มันจะมีการต่อสายเบรกทุกอย่างต่อสายตรงได้เลย TCPY เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับอันนี้คือแบบตรงตัวอันนี้คือแบบชัดเจนแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้มาไม่เป็นไร มาดูในคลิปนี้ได้ 659,000 บาทคันนี้พร้อมให้จองทันที ดูคลิปแบบมาจอง300ในเดือนนี้เท่านั้นออกสีเทาแลมโบ ต้องออนไลน์เท่านั้นนะครับลูกค้า walk in หน้าร้านไม่ได้ รับเงินสดกลับบ้าน 5,000 น้ำมันเต็มถัง ขับฟรีอีก45 วันช่วยผ่อนค่างวดอีก6 เดือนจดทะเบียนลงเล่มใบวิศวะแม็กใหม่ยางใหม่ฟรีใส่ตู้ใส่คอกฟรี ยางมิชลิน XCD เปลี่ยนเป็นตัวปี 2023 ให้แล้ว เรียบร้อย รถบรรทุกได้ 4-5 ตันสบาย ไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดการล้า หรือว่าใช้งานไปแล้วจะเป็นอุบัติเหตุในการวิ่งงาน สบายครับอย่างแบบนี้ มั่นใจได้รถปีใหม่ ราคาถูกกว่าป้ายแดง ถูกต้องตามกฎหมาย 100% ไม่มีการเสียเพิ่ม ไม่มีการเก็บเพิ่ม เพราะนั้นถ้าเกิดสนใจ add ไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ หรือจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรง ติดต่อมาได้เลยนะครับ คลิปนี้อันกับเจ้าเทาแลมโบขอตัวลาไปก่อน และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ